อ่ะมาไหม เอาอุ่นไปเล่นที่อื่นไป
ไม่อ้ำต่อแล้วลูกอ้าว
เดี๋ยวก็เดินมาอ้าง
ไปไหนลูกตื้อตื้อนะ
ตือตือข้าวอุ่น
ตื้อทำไม
ตือนะ
ตือครับ
ตื้อ
ตือนะตือนะ
ตือ
มานี่มาตื้อ
ตือ ตือ ตึ๊ดตือ
เอา แมมแมมแมมเออมัมมัมมัม
อะไรอะลูก
เอามัมมัมมัม
ไม่ให้กินแล้ว
มัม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 
ไม่ให้แล้ว
เอามัมมัม
ไม่ให้แล้ว
มัมมัมเอาเร็วอ้าปากแล้ว โอ้ย
อืม
เอายังไม่ได้เลย
เฮ้ยไปเขาอุ่นได้แล้ว
ให้เขากินหน่อยดิมัน
ได้แล้วก็ให้น้อยน้อยสิแม่ทำไมจะไปให้เขาเยอะๆล่ะเดี๋ยวเขาก็อ้วนเหมือนกันหรอกเขาอุ่น
น้อยเกินไป โอ้เขาดมใหญ่
อุ่น
เหมือนมะลิโอ้โหสงสารเขานี่เหมือนมะลิเลยเลียนะ อุ้ยเอาหน้าจมูกไปแล้ว จมูกใส่ไปแล้วอุ้ย อุ้ยสงสารให้เขาเลียดูดิให้เขาเลียดู
อุ่น อีแม่จะกินได้ไหมถ้วยเนี่ย
โอ้ยอร่อยดี
แม่ ข้าวอุ่น
ที่ปากลูกอร่อยดี
ดูละ ข้าวอุ่นกล้องมาดิพี่
เอานู่น
ข้าวอุ่น
เต็มไปหมดแล้วทั้งหน้า
ไม่ไหวแล้วแม่ ข้าวอุ่นลูกข้าวอุ่นข้าวอุ่นไม่เล่นอย่างนี้ลูกไม่เอา
อุ้ย
ข้าวอุ่น
นี่มันหมาแล้วนะลูก
โอ้ยข้าวอุ่นเอ้ยเอ็งธิดาช้างแน่ ข้าวอุ่นพอแล้วลูก
อุ้ย
อุ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ่น อุ่น ข้าวอุ่นว้ายข้าวอุ่น พอแล้วข้าวอุ่นไม่เอาแล้วลูก พี่เอาไปทิ้งไปไม่เอาละไม่กินละ
อุ้ยนุ่นเขามองใหญ่เลย
ไม่เอาแล้วข้าวอุ่น
ถ่ายถ่ายถ่ายนะ
มาเช็ดปากก่อน
เดี๋ยวนะถ่ายภาพนิ่งนะ
วิ่ง คอยดูนะวิ่ง
เช็ดปากเช็ดปากก่อนอุ้ย
เปลี่ยนเป็นภาพนิ่งฮะ